ถั่วขึ้นพี่น้องตำบักถั่วเฮาตำบักถั่ว ตำพริกตำถั่ว ตำพริกตำถั่ว วันนี้จะใส่สูตรใส่แครอทในตำถั่วได้มื้อนี้ให้มันแดงครึ่งๆ แทนใส่บักฮุงเนาะเมื่อวานนี้ตำบักฮุงมื้อนี้ตำบักถั่ว มื้ออื่นตำบักแตงพี่น้องเอาให้ครบสูตร เอาผัดไข่ใส่บรอกโคลี ตำถั่ว ถั่วอวบงามสวยมากเลย ขายหลายเติบเด้พี่น้อง20 บาทนี่อุ้ยซ้ำ30 40เนาะเพิ่นปลูกเอง เก็บมาอู้มีแต่หน่วยงามๆอวบๆหอมกันเลย ตำกันนะว่าซั่น ซื้อสองมัดว่ามัน30 40 บาท มีแต่งามๆแบบว่าอวบๆไหม พอดีตำ แล้วตำแล้วสิเอามาให้เบิ่งว่า มันอันใหญ่ขนาดใดเนาะมัดหนึ่งมัดหนึ่งนี่ถอดออกมาแล้วเด้นี่ ถอดออกมาแล้ว อันนี้คือถอดออกมาแล้ว แต่บ่ถอดออกมาโอ้ยมัดใหญ่โคนใหญ่ ตำถั่วดีกว่าวันนี้อะ ตำใส่ มะนาวแครอทแล้วก็มะเขือขาม เพราะว่า มะเขือเทศนะ บ่ฮอดร้านค้าจ้าเขือ ใช้มะขามนี่แหละพี่น้องแทนมะเขือเทศอะ มะขามเนี่ยมันก็มีไม่ใช่ขี้ร้ายขี้เหร่ด้วยเวลาตำส้มตำอะ มันอร่อยนะมันจะแซ่บแบบธรรมชาติเฮา อยากกินข้าวอิ่มแล้วเฮาก็จังปฏิวัติเมียนบริเวณนี้ใหม่เนาะ เพราะว่าหิวเนาะ <laughs> นี่ เราก็จะ ใส่น้ำมะนาวลงไป บักนาวนี่ จริงๆก็มีหลายหน่วยอยู่เด้แต่ว่ายังหอมเสียดายมันคืออยากเอาหน่วยเหลืองก่อนเนาะ หน่วยเขียวก็ยังมีอยู่3-4หน่วยเนาะ แต่เราไม่ต้องใส่เปลือกมันเด้อถ้าเราจะใส่เราใส่ตอนที่เราจะ เลิกตำมันจึงบ่ขม ตอนที่เรา จะเทใส่จานน่ะเราค่อยเอาเยอะๆๆใส่สัก2-3เทื่อก็พอถ้าเราไปตำเปลือกพอใส่แล้วมันจะขมมาก แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาร้าลงไป บ่ต่ำกว่า2ช้อน อาจจะมีครึ่งแถมมาด้วย แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป วันนี้เราจะใส่ แครอทให้มันแดงสักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันอร่อยแซ่บๆให้มันออกสีแดงๆก็แล้วกันเนาะจะได้คล้ายๆตำส้มตำ ได้คือกันแครอทนี่ก็ ไปอยู่ตรงไหนก็มีความสำคัญหมดนะแครอทเนี่ย คือเขาจะบำรุงสายตาเด้อพี่น้องถ้าใครไม่รู้ก็จะได้รู้ไว้เนาะว่า แครอทนี่แหละคือส่วนสำคัญ ของการบำรุงสายตาก็คือแครอทเนาะ เราจะตำใส่แครอทนี่แหละมันจะได้มีสีสันหน่อยเนาะ เราจะใช้ในตู้เย็นเราให้มีประโยชน์ เพราะว่าเราผัดผักใส่ ไข่เจียวไปแล้วแล้วก็แครอท เรา ซื้อมาหลายวันแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะเสียก่อนเราต้องรีบใช้ก่อน เพราะว่าไอ้หอมส่วนมากก็จะซื้อกับข้าวสำเร็จแม่นบ่บ่สำบาย2-3 อาทิตย์จังซี้ก็จะบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกับข้าวให้หลานเนาะมีแต่ไปซื้อเอา ซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อก๋วยจั๊บ หรือ ต้มเอาเลย ดูซิว่าเขาจะออกสีแดงๆให้เราไหม ใส่น้ำมะขามเนาะ แล้วก็ ใส่พริกลงไป มันเหมือนจะไม่ค่อยแดงเนาะพี่น้องเอา พริกป่นเพิ่มหน่อยเพราะว่ายังหอมใส่ พริกสดแล้ว หอดร้านค้าจักเทื่อ ตื่นเช้าก็ กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ ข้าวปุ้นมาจากบุญกฐินพ่อใหญ่ไปเพาะกฐินมา แล้วก็ให้ ปุ้นมาก็เลย บ่ฮอดร้านค้าอีกละ ไข่ก็มีในตู้เย็นเนาะหมูไก่ อ่ะงั้นก็ไม่ต้องไปซื้อหรอกพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอย่างประมาณนี้นะก็เลยบ่ฮอดบักเขือเทศจักเทื่อกับบักพริก ทางที่ก็ขายอยู่หน้าบ้านนั่นแหละแต่ว่า อร่อยแบบธรรมชาติของเราแหละ ใส่พริกป่นอีกนิดนึง เนี่ยเปลือกมะนาวเนี่ยเราจะใส่ตอนที่เรา จะกินเนอะตอนที่เราจะเอาออก พอแล้วทีนี้โอ้ยหวาน หวานโดยไม่ได้อะไรเลยเนาะ แซ่บ นัวแซ่บนัว ตำบักถั่วแล้วล่ะพี่น้อง อ้าวแล้วจานที่เราถือมาล่ะ นี่ไงอยู่ด้านข้างเนี่ยเราลืมไป ว่าตำถั่วเราอยู่ด้านข้างนี่ ตำถั่วใส่แครอทก็ยังได้ แครอทนี่ใส่ได้หมด บำรุงสายตาเด้อพี่น้อง คันเฮามีสิ่งที่อยู่ในตู้เย็นเฮาก็ใส่ให้เป็นประโยชน์เนาะ ตำถั่วเรียบร้อยแล้ว ข้าวหอม ข้าวหอมจ๋า ข้าวหอมจ๋า มานี่แป๊บนึง ข้าวหอมน้อย หอมน้อย หอมน้อยเอ้ย เอา เอิ้นบ่ได้ยินละพี่น้อง เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวจะเดินไปเอาไอ้ไข่เจียวกับหมูปิ้งก่อน ได้ไหมล่ะ <laughs> ไข่เจียวกับหมูปิ้ง แล้วก็ตำถั่วเนาะ เมนูกับข้าวเราวันนี้นะคะ เนี่ย ไข่เจียวเราใส่แครอทอีกเหมือนกัน ใส่บรอกโคลี กินข้าวนำกันเด้อ บาดทีนี้พี่น้อง ข้าวเราก็หุงโดยวิธีธรรมชาติเด้อพี่น้อง อร่อยมากเลยค่ะ อ่ะ กินข้าวด้วยกันพี่น้องมา บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ